สวัสดีครับ นี่ก็ พามาเบิ่งกรงนะครับ เฮ็ดมื้อเช้านะครับนี่ อันนี้กรงนกเขาใหญ่นะครับ ขนาดสิบหกนิ้ว ตีนกรงสิบหกนิ้วนะครับ ความสูง ความสูงยังบ่ทันได้วัด แต่ช่วงกลางๆสิบหก สิบหกนิ้วคือกันล่ะครับ สิบหก สิบเจ็ดนิ้วนี่แหละ ตัวนี้เป็นสี่ห้างนะครับผม ใบมือเช้านะครับ ไอ้ใบมือเช้าปะนะ ไอ้เฮ็ดวังเช้านี่เนาะครับ วังลูกค้ามารับกรง น้องมันมารับกรงแล้วแล้วก็เฮ็ดกรงเลยครับ เฮ็ด กรงไว้แต่ใช้เจ้าของจักหน่วยนะครับ อยู่เรือนบ่มีกรงเจ้าของที่ใช้นะครับ มีแต่กรงตลาด ซื้อหน่วยสองร้อยห้าสิบมาก็ สิผุสิพัง เบิดแล้วก็เลยแบ่งนกออก คันสิเฮ็ดกรงใส่เจ้าของเดี๋ยวเขาเจ้าก็สิมาญาดกรงไปอีก ก็สิยังแต่นกอีกคือเก่า ก็เลยเฮ็ดใส่เจ้าของนะครับ สี่ห้างครับผม ส่วนตัวผมผมมักสี่ห้างนะครับนี่ มันเบิ่งโปร่งดี แนมเห็นตัวนกชัดนะครับ นก นกผมมันตีนกกระจอกอยู่เนาะครับ ก็เลยบ่ต้องย้านนะครับ เผลอๆอาจสิได้ใส่สามกุกนี่แหละ สี่ห้าง สี่ห้างประมาณไอ้ สองเซนครึ่งนะครับ สอง สองจุดเจ็ด สอง สองเซนเจ็ดมิล อ่า สองเซนเจ็ดมิลครับ สี่ห้าง แต่ถ้าระยะเจาะนี่คือสามเซนนะครับ ระยะเจาะ สามเซน ช่วงล่างมันก็ ห่างหลายมันก็หล้นๆโล้นๆนะครับ เสริมความแข็งแรงเจาะกลาง เจาะกลางเสริมลูกตั้งมันนะครับ เฮ็ดไว้ถ้าใช้นะครับ คานก็เป็นคานไม้ประดู่นะครับนี่ คานไม้ประดู่ ฝาประตูไม้ประดู่นะครับ ตัวนี้ซี่ ซี่ค่อนข้างที่สิหนาอยู่เนาะครับนี่ ซี่หนาอยู่ประมาณจักสามมิล สี่มิลนี่แหละครับ เดี๋ยววัดความสูงให้เบิ่งนะครับ ก็สี่ทุ่มห้าทุ่มแล้วเนาะครับนี่ ห้อย ดึงตลับเมตรบ่ออก นี่ วัดความสูงให้เบิ่งนำกันเลยเนาะครับ จากพื้นขึ้นมา สิบห้านิ้วนะครับ ประมาณสิบห้านิ้ว เอาเกาะดีกว่า เกาะสิบสี่นิ้ว เออ นี่ชัวร์ดีครับนี่ เกาะ เอานี่มาสิบสี่นิ้วครับผม บ่เตี้ยบ่สูง พอดีครับ คือนะครับ นี่แหละครับ ใบที่ว่าใส่เจ้าของ หม่องมันสิได้ใช้นี่นะครับนี่ ให้เบิ่งภาพรวมไกลๆนะครับนี่ อืม ที่อยู่ประมาณนี้นี่แหละครับ อันนี้ก็อาจสิถักหวายนะครับ จักสิถักบ่ถักนะครับ ลวดโค้งตัวนี้ เสริมความแข็งแรงนะครับ ส่วนความหนาซี่สิอยู่ประมาณจักสี่มิลนะครับ ความหนาซี่นะครับ ดัน ดันความกว้างนี่ประมาณจักห้ามิล ห้ามิล หกมิลนะครับ ส่วนความหนา หนาประมาณสี่มิลนะครับ สามมิลบ่ขาดแล้วครับ ได้แข็งนะครับ ตัวนี้ กดลงบ่ลงเบิ่งเส้นเลือดเอาโลดนะครับ เบิ่งเส้นมือเราเลย <laughs> นี่กด กดมุมเดียวนะครับนี่ บ่ได้กดทั่วๆนะครับนี่ ถ้ากดแบบกดรวมแบบใส่หัวพร้อมแล้วกดลง <laughs> ลงอยู่แล้วล่ะครับ ซี่แข็งเติบอยู่ รายละเอียดก็สิอยู่ประมาณนี้แหละครับ ตัวนี้ก็เป็นหวายอินโดนะครับ ตัวนี้หวายอินโดที่ว่าสั่งมาจากไอ้อุบลวังหันนะครับ นี่กำลังเฮ็ดงานนะครับ ก็สิพยายามเร่งให้มันแล้วอยู่นี่ครับนี่ เป็นไข้ ไข้แตกอยู่สองมื้อนะครับ ก็เลยบ่ค่อยได้เฮ็ดงาน เลยพามาเฮ็ดกรงนะครับ อันนี้แหละครับกรงมื้อเช้าที่เฮ็ด พอได้เบิ่งได้ใช้นะครับ ฝาประตูเปิดสุดนะครับ แขนเข้าได้สุดเลยครับ แขน ขนาดว่าแขนใหญ่ๆนะครับนี่ยังเข้าได้สบายเลย ฝาประตูสองซี่นะครับนี่ <laughs> คิดเบิ่งโลดครับ ความห่างซี่ <laughs> เอาละครับ มื้อนี้ก็มาลงคลิปให้เบิ่งนะครับ เฮ็ดไวแล้วไวนะครับ เฮ็ดเช้าแล้วดึกนะครับ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube พ่อลูกพาเพลินนำเด้อครับ